เคยกินไหม
อะไรเอ่ย
ยอดมันค่ะ
โอเค
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายอดมันเทศ
ไม่เคยกินค่ะ
เนี่ยแม่ปลูกมันเทศ
อันนี้คือสวนกระท่อมคุณยายนะคะ
นี่ยอดมันค่ะนี่คือต้นมันค่ะ นี่นะคะต้นมัน
มันเรามาช้อปปิ้งสวนคุณยายกันนะคะ สารพัด ตอนนี้เรากำลัง ไปสวนเห็ด ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าศรีสุมังนะคะ จังหวัดขอนแก่น
ถอยออกมาสิคะ ถวายพระอาจารย์ไป10 กว่าก้อน เอาเข้าไปเก็บเอาเอง นี่นะวิ
แม่ไปเก็บให้หน่อยแม่เก็บหน่อย
ธีเก็บโยกโยกหน่อย
ถ่ายคลิป
เอามานี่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 เอาคุณยายอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปอัพ YouTube กันนะคะ
นี่นะคะ
อันนี้คือสวนเห็ดใช่ไหมคะนี่เห็ดอะไรคะคุณยาย
อ๋ออันนี้เห็ดนางฟ้าค่ะนางฟ้านางลมค่ะอร่อยค่ะเอาคุณหลานเอานี่มาตะกร้ามา
โอ้โห เอาไหนตะกร้าน้อยมา สาหันหน้ามา โอ้โห
นี่ค่ะ
โอ้มีกิจกรรมของคุณยายและหลานๆนะคะวันแม่นะคะ วันนี้วันที่12 สิงหานะคะ 2565 นะคะ
อ๋อเดี๋ยวจะไปกระชาก มานี่เดี๋ยวยายเก็บให้ จับถือตะกร้าถือตะกร้าสองคน นี่นะคะ
โอ้ทำไมเยอะจังเลยคุณยาย
แม่ยายปลูกทุกวันน่ะ
ไอที่ปิด กระมังอะไรอะ
อันนั้นเห็ดโคนมันหมดแล้ว
ไหนขอดูข้างในหน่อยสิคะเป็นยังไง
นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะเป็นชั้นๆค่ะ
โอ้โอ้เยอะเหมือนกันนะคะคุณยาย
ก็ทำพอได้ทาน
ได้กินตลอดเลยนะเนี่ย
กินทุกวันค่ะซื้อครั้งเดียวทานได้ประมาณ7 เดือนค่ะ
7 เดือน เออ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ คุณยายชูหน่อยค่ะโอ้โหทำไมใหญ่จังเลยคุณยายมาให้ดูหน่อย ยกมาให้ดูหน่อยค่ะคุณยาย
ดอกนั้นใหญ่
นี่ค่ะ
โอ้โหดูหน้าดูหน้าดูหน้าค่ะหน้าก็เห็นนะคะ
ย่าดอกนั้นใหญ่ย่าดอกนั้นใหญ่
<laughs>
อุ้ย
เยอะมากเลยค่ะคุณยาย
ดอกนี้ใหญ่ไปอีกอ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ทำไมเยอะจังเลยคุณยาย
อุ้ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวกับเต็มตะกร้าแล้ว
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะวันนี้เอาไปให้ถ่ายถ่ายนู่นเอามาถ่าย
ขอไหนคะดูเขาดู โอ้
จับตรงนี้จับมือข้างล่าง จับข้างล่างสิคะ
อันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะอันนี้ถ่ายวิดีโอหนึ่งสองสามกิจกรรมวันแม่นะคะโอเค
ยิ้ม ยิ้ม พาหลานมาเก็บเห็ดค่ะ
เก็บเห็ดค่ะเอานู่น
แล้วก็ใบ
ไอ้ข้างๆนี่สวนอะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นบวบค่ะ ริมรั้วทานได้นะคะตรงนั้นจะเป็นสวนสโหน่ค่ะ
โอ้โห ตรงไหนคะโอ้เยอะมากใหญ่มากคุณยาย
ดอกสโหนยักษ์
เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่
ไปไหนกันลูก สวัสดีเด็กๆ
เที่ยว ไปเล่นไปเล่น
เด็กๆมาวัดนะคะ
เราก็จะลดเห็ดเราก็จะมีเห็ดกินทุกวัน
เราต้องรดเห็ดใช่ไหมย่า
ค่ะแล้วก็ปิดไว้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ออกให้กินอีก
โอ้ดีจังเลยเอาหยิบมีดมาให้คุณลูกด้วยค่ะคุณลูก เอาหยิบมีดใส่ตะกร้าหน่อยค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้บวบนะคะ
มีบวบ
มันสโหน
ไปเหยียงฝากแฟนหน่อย
เดินอ้อมมานี่ค่ะ ไปเที่ยวสวนสนุก
คุณยายจะพาเที่ยวส
สนุก
วนคุณยายนะคะ
แล้วก็มีใบ
นี่จะเป็นบวบหอม
ผัก
นี่บวบ
ก็เก็บทานได้ทุกวัน เดินเพลิน
ออกตลอดเลยเหรอคะคุณยาย
ค่ะ
อู้สาธุ
ไหนขอดูนะคะไม่ซับไม่ซับไม่ซับไปโอ้โหไป
แล้วพี่โมอ่ะ
นี่ค่ะ
มา
เป็นบวบหอมค่ะ มานี่เลยค่ะคุณหลานมานี่ยายจะเก็บบวบให้ เอามีดมาค่ะ
ไม่จังเลย
เนี่ยค่ะ
ไหนคะขอดูหน่อยค่ะ
บวบหอมเรา นี่เราจะไม่กินแก่ค่ะเรามีกินทุกวันเขาเรียกว่าบวบอ้อ
อ่อนๆ อู้แต่มันอร่อยมากเลยนะที่คุณยายต้มให้กินอ่ะ
เราก็จะบอก เอาบวบอ้อนะคะ
โอ้มันหวานหวานชื่นใจเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ไปค่ะ
มาดูบวบทานกันค่ะ
เดี๋ยวอาจจะไปอัพ YouTube ไว้ให้นะคะคุณยายไว้ไปดูค่ะ
อัพยูทูบ
อันนี้ก็สวนสโหนค่ะ
สโหนทำไม
สโหนยักษ์ค่ะ
หุยออกดอกแล้วด้วย
ซูมเอาเอง
โอ้
เออออกดอกจริง
ปลูกแบบว่าสะอาดมากเลยนะคะ
อุ้ยผีเสื้อบัตเตอร์ไฟ
ไป <laughs> สนุกไหมคะ
เสื้อ
อันนี้จะเป็นบวบงูเงี้ยว
อัน เป็นยังไงคะบวบงูเงี้ยวค่ะ
นี่ค่ะ
มันเหมือนบวบหอมไหมคะ
ไม่ค่ะแต่มันจะคล้ายกัน
ไหนคะไหนคะขอ
ทาน อันนี้ทานดิบก็ได้ค่ะ
เอาละคะไหนไหนไหนเอามา
ทานดิบก็จะออกกรอบ
เอามาดูหน่อยคะเหมือนกันเลยเปล่าคะ
ๆไม่เหมือนค่ะ แต่คนละรูปแบบ
อ๋อแต่มันคล้ายกันมากเลยนะคะ
เพราะนี่เราจะทานบวบอ้อๆกัน เราไม่ทานบวบแก่
โอเคเลยคุณยาย
โอ้น้ำเต้านะเดี๋ยวจะให้ดูน้ำเต้าน้ำเต้าอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อุ้ย น้ำเต้า
ลูกใหญ่มากน้ำเต้า
พี่โมเข้าไป
ไหนน้ำเต้าขอชมน้ำเต้าหน่อย ลูกใหญ่ใหญ่อยู่ไหนเอ่ย
แกะเลย แกะได้แล้ว
โอ้หนุนสองลูกใหญ่มาก
คุณยายพาไปดูหน่อยสิคะคุณยายพาไปดูหน่อย
ต้องแหวกดูค่ะ ต้องแหวกดูค่ะลูกใหญ่มาก คุณหลานมาทางนี้ค่ะคุณหลานอันนี้เขาเรียกว่าผักปังค่ะ
อันไหนคะ
นี่ผักปัง
ผักปังคือผักอะไรคะ
ผักกระปังก็คือผักกระปังนะคะ
อ่ะ
ไม่มีคำว่าผักคืออะไร
มันเป็นชื่อภาคไหนคะเนี่ย
อ๋อผักคุณสารหรือเปล่าไม่รู้หรือผักคุณไหนก็ไม่รู้
<laughs> แต่ก็เรียกผักปัง
แต่มันคือผักปังนะคะ
เอามาทำอะไรคะ
โอ้อันนี้ไปต้มกินค่ะหรือว่าเอาไปต้มจืดก็ได้แล้วแต่เอาไปแก
อ๋อ
งทางเหนือก็ได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวนะคะเราก็จะ
ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ
ตัก เนี่ยนะคะอย่างนี้ค่ะมาดูใกล้ๆเลยค่ะนี่ค่ะเอาคุณหลานมาค่ะ
อันนี้ผักปังนะคะทุกคน โอเค โอ้โห ในตะกร้าเยอะมากเลยค่ะ
อุ้ย
เริ่มเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
อุ้ยโทรศัพท์
ไหนคะ
โทรศัพท์
โอเค เอาไว้ในนั้น อันนี้ก็โทรศัพท์ก็เป็นผักชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่ผักบวบค่ะ
<laughs>
ทีเดียวสองลูกเลยค่ะ
โอ้ ใหญ่เลยค่ะ เอาใส่ เอาตะกร้าให้คุณยายค่ะเอาช่วยกันถือลูก
ตะกร้ามาค่ะ
ช่วยกันถือ มันหนัก เริ่มหนักแล้วพี่โม
โอ้ยหนักหนักหนัก
อ่ะคนละข้าง อ่ะคนละข้าง
พี่โบถือ
โอเค เก่งมากเด็กๆ
เดี๋ยวนะว่ามีน้ำเต้าสองลูกเอฟอยู่แถวนี้มันไปไหนเนี่ย
น้ำเต้าเนี่ยไปทำอะไรกินคะ
โอ้น้ำเต้านี่จะเอาไปต้มก็ได้หรือ ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย วันนั้นฉันเห็นเธออยู่ตั้งสองลูกเลิศค่ะนะ
เธอน่าจะเล่นซ่อนแอบค่ะคุณยาย
ไปไหนคะน้ำเต้าอยู่ไหนจ๊ะ
<laughs>
เต้าจ๋า
ตาบอกว่า
เต้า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 
ถ้าฉันบอกว่าฉันอยู่เนี่ย ฉันจะโดนกินแล้ว ฉันก็เลยเงียบอยู่
เต้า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 อยู่ไหนคะ
<laughs>
แค่เลยเต้าเนี่ย
โอ้นี่มันลูกแก่นะคะเราจะเอาไว้ทำพันธุ์
โอเค งั้นเอาไว้ต่อเลยค่ะ
บวบถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันจะแก่เราจะกินไม่ได้
ออกบ่อยนะคะ
โอ้เก็บทุกวันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ได้กินตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ มะเขือฝักยาวเอ้ยมะเขือยาวไม่ใช่มะเขือฝักยาว
อุ้ย มัน
อ่ะลูก
ไปค่ะ ไปต่อเลยค่ะ
โอ้ช้อปปิ้งมาก
สนุกไหมคะเมษา
สนุก
ไหนหันหน้าค่ะ
ออกทางนี้เลยค่ะไม่เราจะไม่ไปทางเดิน
สนุกไหม ไปไปเรามาทางนี้กัน
เย้
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนฟักทองแต่ว่าหมดไปแล้วหมดยุคไปแล้วเมื่อก่อน
ไหนคะช่วงไหนคะ
โซนนี้จะปลูกฟักทองขึ้นข้างบน
โอ้
ก็หมดยุคไปแล้วลูกเท่านี้เลยค่ะ
ขนาดไหนคะ
เท่านี้ค่ะ
ทำไมลูกใหญ่จัง ฟักทองยักษ์เหรอคะ
อ๋อ ก็ ไม่มีอะไรแล้วค่ะใช้บุญบารมีอัดเข้าไปให้เขากินนี้อิ่มเอาเชิญค่ะออกได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณยาย โอ้โหโอ้นี่มีประตูน้อยอีกเหรอคะเนี่ย
ว้าว ช้อปปิ้งเยอะมาก
ค่ะ
ไปค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็จบผักสวนครัวคุณยายคะ บ๊ายบายนะคะจบวันนี้เราพาทัวร์สวนคุณยายนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างนะคะคุณยายปลูกไว้เยอะแยะเลย
โอ้เยอะแยะเลยค่ะบรรยายไม่หมดแล้วค่ะตอนนี้ก็เหลือน้อยละ
สารพัดผักละ
สารพัดผักเลย
นี่ขนาดเหลือน้อยนะคะ
ค่ะปกติแล้วจะมากกว่านี้ พริกมะเขือ ขิงข่าหอมกระเทียมมีหมดเลยค่ะ
อยากกินอะไรนี่คือ
มานี่เลยค่ะ
เข้าสวนอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
เข้าสวนอย่างเดียวไม่ต้องซื้อ ผักปลอดสาร
นี่ค่ะ นี่คือสวนนะคะสวนคุณยายค่ะ
โน่นโซนดอกแครโซนมะเขือ มะเขือยังไม่ได้เก็บเลยมะเขือ
ต้องเอาไว้ก่อนนะคะ ไม่เพราะตอนนี้มันเยอะมากค่ะ
ย่าหนูอยากคันมาสองลูก
เราจะกินกันไม่ทันค่ะ
อยากคันมาสองลูก
เด็ก บ๊ายบายค่ะทุกค
ไป
น
แล้วก็
บ๊ายบายค่ะ โม
บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เนี่ยอยาก
<laughs> โมบายยัง ครับ